สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณแม่ให้ครูไปจ่ายตลาด ให้ซื้อถั่วฝักยาว มะเขือพวง และน้ำตาลครึ่งกิโล แต่เอ๊ะ น้ำตาลครึ่งกิโลมีปริมาณแค่ไหนกันนะ นักเรียนอยากทราบไหมคะ ถ้านักเรียนอยากทราบไปตลาดกับคุณครูเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ การชั่งและการอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่ง การชั่งโดยไม่ใช้หน่วยมาตรฐาน
สวัสดีจ้าเด็กๆ ในครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายกันไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมเอ่ย เราสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งได้ด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย โดยเด็กๆต้องรักษาระดับแขนของเครื่องชั่งให้อยู่ในระดับเดียวกัน ทั้งก่อนชั่งและขณะชั่ง จากนั้นให้มาดูว่าแขนของเครื่องชั่งเอนไปทางไหน แสดงว่าสิ่งของด้านนั้นมีน้ำหนักมากกว่า เป็นไงจ้าเด็กๆ ยังจำกันได้ใช่ไหมเอ่ย นอกจากการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งแล้ว เรายังสามารถใช้เครื่องชั่งสองแขนในการหาน้ำหนักของสิ่งของได้อีกด้วยนะจ๊ะ มาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไง เด็กๆเห็นลูกแก้วเหล่านี้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งของที่สามารถนำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้ครับ ซึ่งสิ่งของอื่นๆที่สามารถนำมาใช้เป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้เหมือนกัน ได้แก่ ฝาน้ำอัดลม เงินเหรียญ โดยสิ่งของที่นำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งนั้นต้องมีขนาดและน้ำหนักเท่าๆกันด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยว่าอัปแปะจะใช้ลูกแก้วเหล่านี้หาค่าน้ำหนักของสิ่งของได้ยังไง วิธีการชั่งก็คือ วางสิ่งของที่เราต้องการชั่งลงบนจานข้างหนึ่งของเครื่องชั่ง จากนั้นวางหน่วยกลางในการชั่ง ซึ่งตอนนี้อาแปะเลือกใช้ลูกแก้วทีละหนึ่งลูก ลงบนจานอีกด้านหนึ่ง จนแขนสองข้างของเครื่องชั่งอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าสิ่งของที่อยู่บนจานทั้งสองข้างของเครื่องชั่งมีน้ำหนักเท่ากัน ตอนนี้เราก็ได้น้ำหนักของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับเด็กๆ หนังสือเล่มนี้หนักเท่ากับลูกแก้วสิบลูกนั่นเองจ้า นี่คือวิธีการชั่งน้ำหนักโดยใช้หน่วยกลางในการชั่งครับ โดยเราสามารถกำหนดหน่วยกลางในการชั่งเป็นสิ่งของอะไรก็ได้ครับ เด็กๆลองไปชั่งน้ำหนักสิ่งของเหล่านี้ด้วยการใช้หน่วยกลางกันดูสิครับ
การชั่งโดยใช้หน่วยมาตรฐาน เราลองมาดูเครื่องชั่งประเภทต่างๆกันค่ะ เครื่องชั่งสปริงใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก เช่นเนื้อหมู ไก่ ผัก ผลไม้ เครื่องชั่งหน้าปัดใช้ชั่งน้ำหนักตัวหรือสิ่งของต่างๆ เครื่องชั่งน้ำหนักใช้ชั่งน้ำหนักตัวคน เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆ เช่นข้าวสาร เครื่องชั่งสองแขนใช้ชั่งทอง ยาแผนโบราณค่ะ เครื่องชั่งสปริงเป็นเครื่องชั่งที่นักเรียนพบเจอบ่อยๆใช่ไหมคะ เรามาดูส่วนประกอบกันค่ะ จานรอง หน้าปัด เข็มชี้น้ำหนัก ตัวเลขบนหน้าปัด การชั่งโดยใช้เครื่องชั่งสปริง
ข้าวหนักหนึ่งขีด ข้าวหนักสองขีด ข้าวหนักสามขีด ข้าวหนักสี่ขีด ข้าวหนักห้าขีด ข้าวหนักหกขีด ข้าวหนักเจ็ดขีด ข้าวหนักแปดขีด ข้าวหนักเก้าขีด ข้าวหนักสิบขีด ข้าวหนักสิบขีดเท่ากับข้าวหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด ส้มนี้หนักสองกิโลกรัมห้าขีด
เราลองมาฝึกชั่งน้ำหนักกันค่ะ ฟักทองมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ ฟักทองมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม แตงโมมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ แตงโมมีน้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัมสามขีด แล้วหัวหอมล่ะคะ มีน้ำหนักเท่าไหร่ หัวหอมมีน้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัม ต่อไปเรามาเล่นเกมเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะกับสิ่งของกันค่ะ ข้าวสารควรใช้เครื่องชั่งใดคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อน ปลาควรใช้เครื่องชั่งใดคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องชั่งสปริง ยาแผนโบราณควรใช้เครื่องชั่งใดคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องชั่งแบบสองแขน แมวควรใช้เครื่องชั่งใดคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องชั่งหน้าปัด พี่ยาย่าควรใช้เครื่องชั่งใดคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัว ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักในการชั่ง หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ บนเครื่องชั่งสปริง หนึ่งช่องใหญ่เท่ากับ หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งช่องเล็กเท่ากับ หนึ่งขีดหรือ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตอนนี้นักเรียนคงพร้อมทำแบบทดสอบความรู้เรื่องการชั่งแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนบอกชนิดของเครื่องชั่งให้เหมาะสมกับสิ่งของ และพิจารณารูปภาพ ตอบคำถามความสัมพันธ์ของหน่วยในการชั่ง พร้อมแล้วก็ลงมือเลยค่ะ
คุณครูได้ของครบแล้วค่ะ เรากลับบ้านไปทำกับข้าวกันดีกว่า ตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้ว เจอคุณครูใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ